สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO.1 นะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสมัคร Gmail โดยใช้โทรศัพท์มือถือบนระบบ Android นะครับท่านผู้ชมก็ตัวนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2021 นะครับน้องๆสำหรับใครที่ต้องการรู้ว่าวิธีการสมัคร Gmail ทำยังไง เรามาดูคลิปนี้กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพี่เนี่ยอยากให้น้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคอนเทนต์แบบนี้ด้วยนะครับ พี่จะมี stream ทุกๆ 6 โมงเย็นนะครับ จะมีการแจกบัตร Free Fire ทุกวันนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าปุ่ม See First ทั้งบน Facebook YouTube แล้วก็ Twitch ด้วยนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมให้เราทำการเข้า Google Chrome มานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดไปที่คำว่าค้นหาตรงกลางนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมค้นหานะครับจากนั้นนะครับพิมพ์คำว่าสมัคร Gmail นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลือกตรงคำว่าสมัคร Gmail นะฮะเมื่อเข้ามานะครับท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าสร้างบัญชี Gmail นะครับบนบรรทัดแรกให้กดคลิกเข้าไปนะฮะจากนั้นนะครับจะเห็นตัวหนังสือแดงๆนะครับสร้างบัญชีนะครับให้กดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราทำการใส่ชื่อนะครับท่านผู้ชมนามสกุลแล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับขั้นแรกให้เราใส่ชื่อของเราเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็นามสกุลครับ จากนั้นนะครับชื่อผู้ใช้นะครับให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องใส่ @gmail นะครับเพราะว่า @gmail มันต่อให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับให้ใส่ชื่อที่เราต้องการใส่ลงไปนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะผมก็จะตั้งชื่อเป็น Gmail ของผมเองนะครับ ผมก็จะตั้งว่าปั๊ม Free Fire โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปใส่รหัสผ่านนะครับให้เราทำการกำหนดรหัสผ่านขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชมในการกำหนดรหัสผ่านเนี่ยก็ต้องมีตัวเลขนะครับหรือว่าตัวอักษร8ตัวขึ้นไปนะครับสามารถใช้ได้ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กผสมกันนะครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆเลยก็คือมีตัวเลขขั้นต่ำ8ตัวนะครับแล้วก็ตัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ที่เป็นภาษาอังกฤษ1ตัวและตัวหนังสือพิมพ์เล็กที่เป็นภาษาอังกฤษอีก1ตัวนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการกดถัดไปครับ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับไม่จำเป็นต้องใส่หมายเลขนะครับท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เราเลื่อนลงมาเลยนะฮะข้ามที่อยู่อีเมลสำรองไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่เมนูวันเดือนปีที่เราเกิดนะครับท่านผู้ชมก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใส่เพศของเรานะครับผมก็จะติ๊กเป็นเพศชายนะฮะ จากนั้นกดถัดไปมุมล่างขวามือครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นนโยบายกำหนดความเป็นส่วนตัวนะครับเราก็กดยอมรับไปเลยนะฮะ นี่ก็เสร็จสิ้นนะครับวิธีการสมัคร Gmail โดยใช้โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องบนระบบ Android ฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2020 นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE NO.1 ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปที่มีประโยชน์ดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะ แล้วแต่คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BIGCOKE ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบายอะจุกรู